สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมอ๊อฟครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero นะครับวันนี้ก็พบกับรายการ #MoneyHero เป็น EP โบนัสนะครับนะที่ผมฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ส่งคำถามกันเข้ามานะเมื่อวานนี้ก็มีถามเข้ามาถึง150ตัวเลยนะครับเนี่ยที่วงไว้ตรงนี้นะครับ150ตัวครับผมตัดให้เหลือ10ตัวนะครับทางฝั่งขวามือนะครับตัดให้เหลือ10ตัวแล้วนะก็ใครที่ขอกันมาซ้ำนะครับก็จะได้รับเลือกให้มาตอบคำถามในรายการ Hashtag นะครับเพราะถ้าจะให้ตอบ150ตัวนี้ คงไม่ไหวนะ <laughs> มันคงเยอะไปนะครับตอนนี้ก็คัดมาเหลือ10ตัวแล้วครับอันดับ1คือกันกุลนะครับก็คอมเมนต์กันมาถึง7คอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับอันดับ2คือ AIE ครับอันดับ3 PIM อันดับ4 VL นะครับอันดับ5 SK อันดับ6 LH นะครับ อันดับ7 Simico นะครับอันดับ8 IRPC อันดับ9 SAT แล้วก็อันดับ10 Asian ครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกราฟหุ้นทั้ง10ตัวกันหน่อยนะครับว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับก็กันกุลครับภาพรวมผมยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะหลังจากที่สตาร์ทมาตรงนี้ครับนะน่าจะเป็นช่วงของ wave 3แหละชุดปัจจุบันนี้นะครับ1 2น่าจะอยู่โซนนี้นะครับ เนี่ย1นะลง A ขึ้น B ลง C นะครับอยู่2ประมาณนี้แล้วก็ start wave 3โซนนี้ ตอนนี้พักตัวอยู่ครับถึงแม้ว่าจะมีการย่อลึกๆนะก็ไม่น่าจะเสียทรงนะไม่น่าจะเสียทรงนะครับน่าจะเป็นการย่อของ wave 4แล้วก็มี new high ขึ้น wave 5แน่ๆ แต่ผมก็มองว่านะครับชุดปัจจุบันนี้ของกันกุลเนี่ยมีโอกาสสร้างฐานใหม่นะครับตรงนี้ อาจจะเป็นการเริ่มนับ wave 1ใหม่นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงมาสะสมกำลังเพื่อทำ wave A นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของ wave 2ในโซนนี้แหละนะแล้วก็อาจจะมีการขึ้น wave 3ได้ในอนาคตนะครับผมมองอย่างนี้นะซึ่งมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับถ้าราคาน่ะ ตอนนี้พักตัวลงมาที่ 3.78 นะถ้าราคาหลุด 3.60 นะครับคลื่นนี้จะไม่เกิดขึ้นนะแล้วก็จะเป็นการเสียทรงในขาขึ้นรอบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการทิ้งตัวลงมา แต่ว่าจะไม่ใช่เสียทรงในคลื่นใหญ่นะครับคลื่นใหญ่ก็ยังสามารถเทรดได้อยู่ยังถือได้อยู่นะครับแต่ว่าใครที่เล่นคลื่นย่อยอย่างผมเนี่ยเล่นคลื่นย่อยแล้วก็คลื่นรองนะครับถ้าเสียทรงตรงนี้ผมก็คงต้อง แนะนำว่าให้คัดออกไปก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นคลื่นย่อยแล้วก็คลื่นรองนะครับส่วนคนเล่นคลื่นหลักก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับก็พักตัวลงมาก็ถือได้ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับนะก็ต้องดูแผนตัวเองด้วยนะว่าเล่นในคลื่นไหนนะครับ สรุปนะครับสำหรับกันกุลผมมองว่าถ้าไม่หลุด 3.60 นะครับมีโอกาสจะกลับขึ้นไปเทส 4.16 และสามารถทะลุได้ในอนาคตครับ ตัวถัดไปครับ AIE ครับตัวนี้ก็หลายๆคนนะครับน่าจะเป็นห่วงกันนะเพราะว่าเปิดแก็บลงมาซะโหดเลยนะครับ AIE เนี่ยถ้าอยู่ในคอร์สมาราธอนนะครับที่ผมกับอาจารย์พืชสอนนะก็จะมีจังหวะในการวางแผนการเล่นคือช่วงโซนนี้ครับจังหวะที่ราคาเขาทะลุไฮขึ้นมา แล้วก็พักตัวครับช่วงโซนนี้นะก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ต้องมีของนะครับต้องมีหุ้นและหลังจากนั้นนะครับแผนในการเล่นของ AIE ก็คือหลุด EMA 5 นะครับขายทิ้ง 1 ไม้นะครับ และหลุด 15 ก็ขายทิ้งอีก 1 ไม้ สรุป AIE นะครับ ตอนนี้หลุดและหลุดทั้ง 2 เส้นละ หลุดทั้ง 5 และ 15 นะครับ ในแท่งเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่ต้องขายออกมาทั้งหมดนะ เพราะว่าราคาลงมาลึกขนาดนี้นะครับ ก็ควรจะต้องทิ้งของแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแผนการเทรดนะครับ มาเทรดแบบ swing trade นั่นเอง ซึ่งการเทรดแบบ swing trade นะครับ ก็จะรอให้มี price action กลับตัวนะครับ ช่วงโซนที่ราคาทิ้งตัวลงมานี่แหละ แล้วก็รอถือลุ้นนะครับ ไปถึงแนวต้านนะ แต่ว่าเงื่อนไขของการเทรดแบบ swing trade ก็คือราคาจะต้องไม่หลุด high low นะครับ high low ของ AIE จะอยู่ที่ 1.71 นะ ตรงนี้นะครับ 1.71 ใครมีของนะครับ ตอนนี้ราคาหลุด EMA แล้วต้องขายนะครับ และหลังจากนี้นะครับ รอ price action กลับตัวครับ ไม่ว่าจะเป็น hammer bullish engulfing หรือว่าจะมีเป็น pattern ขึ้นพักทะลุกลับตัวช่วงโซนที่ก่อนจะหลุด 1.71 เนี่ย ต้องมีนะครับ ถ้ามีก็สามารถวางแผนการเล่นได้ แล้วก็มองเป้าที่ 2.7 ครับ ชุดนี้จะเป็นชุดของการ swing trade หรือว่า buy on dip นั่นเองครับ สรุปนะครับ AIE เนี่ย ใครมีก็ต้อง take profit ออกมาก่อนนะครับ ใครมีในช่วงต้นเทรนนะครับ แต่ใครที่เพิ่งมามีตอนนี้นะ ก็ต้องดูแผนตัวเองว่าคุณมาซื้อตอนนี้ แท่งเขียวแท่งนี้ big white แท่งนี้ คุณวางแผนจะออกเมื่อไหร่นะครับ คุณอาจจะวาง stop loss ไว้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะ ผมไม่รู้นะครับว่าคุณวางแผนอย่างไรนะ เพราะว่าคนที่ดูรายการหุ้นเด่นรอบวันเนี่ยบางทีก็เอาไปวางแผนของตัวเองนะครับ ว่าจะ stop loss ตามที่ตัวเองกำหนดนะ บางที stop loss ตามรายการที่ผมทำเนี่ยบางทีมันอาจจะลึกไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ stop loss ตามจุดที่ตัวเองกำหนดนะ ถ้าหลุดก็ต้อง cut นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถ้าหลุดต้อง cut ถ้าไม่หลุดถือต่อได้นะ แผนใครแผนมันนะ <laughs> ตัวถัดไปนะครับ PRM ครับ ตัวนี้ภาพรวมในคลื่นใหญ่ก่อน คลื่นใหญ่ที่เขาสร้างตัวชุดโซนนี้นะครับ ผมมองว่าชุดนี้เนี่ย low ตรงนี้กับ low ตรงนี้ ผมมองว่าเป็น divergence ทำให้ราคามีการดีดกลับขึ้นมาชุดนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าสวยนะครับในคลื่นชุดนี้ เดี๋ยวผมลากเส้นลงมา กรอบด้านบนนะครับของ PRM จะอยู่ที่ 8.85 นะครับ ส่วนกรอบล่างจะอยู่ที่ 6.90 ผมมองว่าเขาจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ ถ้าหลุด 6.90 นะครับ คลื่นนี้จะสร้างไม่เสร็จไม่สมบูรณ์ แล้วก็ลงไปสร้างฐานใหม่ข้างล่างต่ำกว่า 6.90 แต่ว่าถ้าลงมาไม่หลุด 6.90 นะครับ ราคาก็จะวนอยู่แถวนี้แหละนะเพื่อสร้างฐานของ wave 2ต่อไปนะครับ ในโซนนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่หลุด 6.90 ยังถือต่อได้ แต่ถ้าหลุดนะครับ cut ทิ้งทันที อันนี้พูดถึงในคลื่นใหญ่นะครับ คราวนี้เรามาดูทางฝั่งของคลื่นย่อยของตัว PRM บ้างนะครับ คลื่นย่อยอยู่ตรงนี้นะ ขึ้นพักทะลุ แล้วก็ลงมาครับ ผมคิดว่าไม่น่ารอดนะ ถ้าเล่นในคลื่นย่อยนะครับ โล 7.55 นะ แล้วก็วันจันทร์ก็ปิด 7.55 ด้วย ไม่น่ารอดนะฮะ น่าจะมีการทิ้งกลับลงมานะครับ ซึ่งจังหวะของ PRM ในคลื่นแบบนี้เนี่ย คลื่นย่อยเราเห็นแล้วว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น sideway เพราะฉะนั้นให้เล็งที่คลื่นใหญ่ไว้นะครับ กรอบบนนะครับ 8.85 นะครับ กรอบล่าง 6.90 นะ ให้มองที่คลื่นใหญ่ไปเลยนะครับ คลื่นย่อยอาจจะใช้ไม่ได้ละ ตัวถัดไปครับ VL ครับตัวนี้ก็ภาพรวมเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยเขาลงมาเล่นที่ EMA 15 ครับ เหมือนจะเอาอยู่นะ แต่นะครับต้องรอดูวันศุกร์นะว่าจะเปิดโดดลงมาไหมนะครับนะก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีของมาจากด้านล่างนะครับนะเพราะว่าช่วงกลับตัวของ VL นะครับ น่าจะเป็นจังหวะนี้นะครับ ที่เป็นจังหวะซื้อที่ดีนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็เล่นโซนนี้แหละ ผมเล่นโซนนี้แหละ แล้วก็ ต้องขายออกนะครับ เมื่อหลุด EMA 5 โซนนี้แท่งแดงเดี๋ยววาดรูปให้ดูใหม่ แท่งแดงตรงนี้นะครับ ต้องขายออกนะครับ แล้วก็ถ้าหลุด 15 ก็ขายหมด แล้วก็มารอเล่น swing trade นะครับ เพราะว่าตัว VL เนี่ยจุด high low เขาอยู่ลึกเหลือเกินนะครับอยู่ที่แท่ง hammer แท่งนี้เลยนะที่ 1.74 นะครับ นี่คือ high low เขาครับ ถ้าราคาลงมาลึกมากๆนะครับ หลุด EMA 15 ก็ต้อง cut ทิ้งไป นะสำหรับคนที่มีของมาจากด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่มาซื้อ big white ตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูแผนของตัวเองว่าซื้อตรงนี้แล้ววาง stop ตรงไหน บางคนอาจจะวางที่ gap นะครับ ถ้าหลุด gap cut ถ้าไม่หลุด gap แล้วมีสัญญาณการกลับตัวถือต่อนะครับ หลังจากนี้นะครับสำหรับตัว VL เนี่ย EMA 15 นะครับ หลังจากนี้จะเป็นการเล่นแบบ swing trade นะครับ มาหาจังหวะการกลับตัวโซนด้านล่าง ต่ำกว่า EMA 15 นะครับ ช่วงโซน2บาท20 โซน 2 บาทชุดนี้ ถ้ามีการกลับตัวนะครับ เป็น pattern ขึ้นพักทะลุ หรือว่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัวแบบ hammer ก็ได้นะครับ เป็น price action เนี่ย ถ้ามีแบบนี้ก็สามารถวางแผนการเล่นได้นะครับ stop loss ที่ 1.74 นะครับ แล้วก็ ลุ้นนะครับ ให้ราคากลับไปที่แนวต้านโซน 3.06 ให้ได้ครับนะแผนของ VL ก็มีประมาณนี้ ตัวถัดไปครับ SK นะครับ ตัวนี้ภาพรวมเป็นขาขึ้นไปแล้วนะ เพราะว่ามีการขึ้นพัทลุ2รอบแล้วราคาออกจากกรอบแล้วด้วย แต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาเริ่มทิ้งตัวลงมาครับ ผมมองว่าตอนนี้เสี่ยงต่ำแล้วนะ เพราะว่าลงมาใกล้ๆจุด stop loss นะครับ จุด stop loss ของ SK จะอยู่ที่ 1.11 นะ เดี๋ยวผมตีเส้นให้ ราคาลงมารอบที่ 1 นะครับ ตรงนี้เกือบถึงแล้วก็สะบัดขึ้น ตอนนี้นะครับทิ้งตัวลงมารอบที่ 2 ถ้าตัวนี้มีสัญญาณการกลับตัวเป็น price action นะครับ สัก 1 รูปแบบอะเป็น bullish engulfing ก็ได้ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เราสามารถวางแผนการเล่นได้นะครับ แล้วก็ไปมองที่แนวต้านโซน 1.37 ครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ไม่มี price action เลยไม่แนะนำเพราะว่ามีโอกาสที่จะหลุด low ที่ 1.11 ได้นะครับ ใครมีอยู่นะครับ มอง 1.11 ถ้าหลุด cut ครับ ใครไม่มีรอ price action กลับตัว แล้วก็ มองเป้านะครับที่ 1.37 นะ ตัวถัดไปครับ LH นะครับ ตัวนี้ ภาพรวมอ่ะยังดีอยู่ภาพรวมมันขาขึ้นนะครับ แต่ผมมองว่าชุดนี้นะครับของตัว LH เนี่ยน่าจะเป็นกรอบ sideway ยักษ์เดี๋ยวผมเลื่อน low ลงมาหน่อยแล้วกัน Low ของเขาในรอบนี้นะครับอยู่ที่ 7.70 นะครับ ตรงนี้ low ของเขา ส่วนแนวต้าน 8.65 ถึง 8.75 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าราคาลงมานะครับสวิงลงมาลึกๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ถ้าราคาลงมาแล้วมี price action กลับตัว สามารถวางแผนการเล่นได้ นะแล้วก็ถือไปถึงแนวต้าน ซึ่งในรอบก่อนหน้านี้นะครับ ราคาก็สวิงลงมามี price action กลับตัวเหมือนกัน สังเกตว่าตรงนี้ไม่หลุดแนวรับนะครับ แนวรับเดิมตรงนี้เป็น bullish engulfing นะครับ นี่คือแท่งกลับตัว แล้วหลังจากนั้นราคาก็เหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดครับแล้วก็สวิงกลับไปที่แนวต้านได้ อันนี้ก็คือจบ 1 รอบไปแล้ว นะ แล้วก็รอบถัดไปนะครับ LH ถ้าลงมาแล้วมี price action กลับตัว วางแผนการเล่นได้นะครับ ใกล้ๆแนวรับ เพราะว่าถ้าเรามาเล่นใกล้ๆแนวรับเนี่ยถือว่าความเสี่ยงต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าราคามันกลับไปที่แนวต้านได้ reward จะสูงนะครับ ก็แผนของ LH นะครับ รอให้ราคาทิ้งตัวลงมาต่ำๆก่อน แล้วมี price action กลับตัวค่อยวางแผนการเล่นนะครับนะแต่ส่วนคนที่มีของเนี่ยควรทำอย่างไรนะครับ คนที่มีของแล้วไม่กล้า cut เวลาราคาหลุด low แล้วไม่กล้า cut ทำอย่างไรดีนะครับ ก็ใช้แผนที่ 1 ได้ รอให้ราคาทิ้งตัวลงมาใกล้ๆ แนวรับนะครับที่ 7.7 นะครับ แล้วมี price action กลับตัว คุณสามารถถัวตรงนั้นได้ แต่นะครับ ถ้าคุณถัวแล้วหรือว่าซื้อตรงนี้ไปแล้วก็ตาม ถ้าราคาหลุด 7.7 นะครับ ไม่ต้องรอผมนะ ไม่ต้องรอให้ผมมาบอกนะครับ ว่าต้อง cut นะ คุณวางแผนไว้เลยว่าถ้าหลุด 7.7 ในโซนนี้ให้ cut ออกทันทีนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย อาจจะลงได้ลึกนะครับ ถ้าหลุด 7.7 อาจจะลงลึกมาถึงโซนประมาณ 6.35 เลยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นใครวางแผนเก็งกำไรนะครับ ต้องมีวินัย หลุด 7.7 ต้อง cut loss นะครับ ตัวถัดไปครับ CPCO ตอนนี้โห T3 เลยนะ <laughs> ติด T3 มานะครับ แล้วภาพรวมของ CPCO ตอนนี้นะ ผมก็มองว่าน่าจะเสียทรงขาขึ้นไปแล้ว ในคลื่นนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีหุ้นตัวนี้มาตั้งแต่ช่วง break high ตรงนี้เป็น break away gap เนาะ โซนประมาณ 1.3 เนี่ย น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมขอดูตัวเลขชัดๆนะครับ ประมาณ 1.35 ถึง 1.45 นะครับ ใครที่มีของช่วงโซนนี้นะ ผมก็คิดว่าน่าจะต้องออกไปกันหมดแล้ว เพราะว่าก่อนที่จะมีBig Black นะครับ Big Black แท่งนี้เนี่ย มันมีแท่งนี้ฮะเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยหลุด EMA 15 นะครับ ซึ่งถ้าเล่นตามแผนนะครับ run profit ตาม EMA ตรงนี้คุณต้องขายออกไปให้หมดละ คุณจะไม่เจอแท่งแดงแท่งนี้นะครับสำหรับคนที่มีของมาจากด้านล่างนะครับ แต่ว่าคนที่เพิ่งซื้อตอน break high เนี่ย มันจะมีจังหวะ break high ตรงนี้ แล้วก็ break high ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ คนที่เพิ่งซื้อตอน break high นะครับ คุณต้อง cut แท่งแดงตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เป็น big black ตรงนี้ เพราะว่าราคาเขาหลุด high low ก่อนหน้าแล้ว ซึ่ง high low ก่อนหน้าของเขานะครับ จะอยู่ที่แท่ง 4.12 ถ้าราคาหลุด high low นะครับ แปลว่าหุ้นจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงหรืออาจจะเป็น sideway นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง cut loss ออกมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาวางแผนการเล่นใหม่ตอนที่ราคาเขามีการกลับตัวนะครับ เพราะว่ามันหลุด low แล้วนะ ต้อง cut อย่างเดียว และหลังจากนี้นะครับ ถ้าหลุด low แล้วเนี่ยราคามีการเด้งกลับขึ้นไป แล้วมีการพักไม่หลุด low และ break high ได้ในอนาคตนะครับ แบบนี้ถือว่า CPCO กลับตัวแล้วก็พร้อมที่จะเทรดใหม่ได้ และที่สำคัญนะครับ ตอนกลับตัวเนี่ย ต้องมี volume ด้วยนะ ถ้าไม่มี volume นะครับ มีการ break high แบบขึ้นพักทะลุเนี่ย ราคาลงมาปุ๊บ แล้วก็มีขึ้นพักทะลุเนี่ย คุณอาจจะโดนเบรกหลอกได้นะครับ แล้วก็ราคาก็จะกดกลับลงมาแล้วก็ทำ new low ต่อไปนะ เพราะฉะนั้นช่วงกลับตัวทุกครั้งนะครับ ต้องมี volume ต้องมี volume แทรกเข้ามาด้วยสูงๆหน่อยนะครับ ถ้าไม่มี volume อาจจะโดนหลอกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นระวังดีๆนะครับ สำหรับใครที่มีซิมิโก้ตอนนี้นะครับ ผมมองว่าควรจะ cut ออกมาก่อน แล้วก็รอดูนะครับ รอดู pattern การกลับตัวขึ้นรอบใหม่ดีกว่า ส่วนใครทำใจ cut ไม่ได้นะครับ ก็ต้องถือรอจนกว่าจะมี pattern การกลับตัวนั่นแหละนะ ตัวถัดไปครับ IRPC ครับ ตัวนี้ผมมองว่ายังอยู่ในช่วงของขาขึ้นอยู่ แล้วก็ยังแข็งแกร่งอยู่ด้วย ตลาดลบ 25 จุดนะครับเขาลงนิดเดียว ภาพรวมนะครับ ภาพรวมของ IRPC เนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นเทรนขาขึ้นในคลื่นย่อยด้วยนะ ขึ้นพักทะลุพักทะลุ แล้วก็พักตัวนะครับ แล้วก็มาสร้างคลื่นใหม่ขึ้นพักทะลุ ตอนนี้พักตัวลงมาสะสมกำลังครับ จุด stop loss ของตัว IRPC จะอยู่ที่โซน 3.68 ตัวนี้ยังอยู่ในเทรนขาขึ้น ยังสามารถวางแผนการเล่นได้นะครับ ปัจจุบันราคาตลาดอยู่ที่ 3.88 นะครับ ห่างจากจุด stop loss 20 สตางค์ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ แล้วถ้าราคาไม่หลุด 3.68 นะครับ มีโอกาสจะกลับขึ้นไป test อย่างน้อยๆแนวต้านเดิมคือโซน 4.08 นะครับ และแนวต้านถัดไปถ้าผ่าน 4.08 ไปได้นะ ก็มอง 4.30 ครับ ตัวถัดไปครับ SAT นะครับ ตัวนี้เสียทรงแล้วนะครับ ในคลื่นย่อย เดี๋ยวมาดูคลื่นใหญ่ก่อน คลื่นใหญ่ของเขานะครับ เป็นขาขึ้นโซนนี้ขึ้นพักทะลุนะครับ แล้วก็พักตัวทะลุนะครับ พักตัวทะลุ พักตัวทะลุนะ ในคลื่นใหญ่นะครับ เป็นขาขึ้น และมาดูในคลื่นย่อยบ้าง ปัจจุบันนะครับ ล่าสุดคลื่นย่อยมีการ break high ล่าสุดโซนประมาณ 19.7 นะครับ ตรงนี้นะ มีขึ้นพักทะลุพักทะลุ break high เสร็จปุ๊บ ทิ้งครับ มาดูจังหวะทิ้งของเขานะครับ แท่งแดงแท่งนี้ ทิ้งลงมาเสร็จปุ๊บ หลุด low ครับ เนี่ย หลุด high low ก่อนหน้า แบบนี้เรียกว่าเสียทรงขาขึ้นครับ พอเสียทรงขาขึ้นเสร็จ มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ มันจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อ เนี่ย เด้งขึ้นเพื่อลงต่อ และปัจจุบันก็กำลังจะ new low อีกแล้วนะครับ ในคลื่นย่อย ในคลื่นย่อยต้องบอกว่าเสียทรงไปแล้ว ใครมีควรจะ cut loss นะครับ ส่วนใครที่ทำใจ cut loss ไม่ได้ คุณมาดูแนวรับถัดไปนะ เวลาเสียทรงเนี่ย ราคาจะลงมาสัมผัสบริเวณแนวรับถัดไปนะครับ ก็มาดูโซนประมาณ 16.20 ครับ แล้วก็คลื่นใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 15.7 นะครับ คลื่นใหญ่นะ ตรงนี้ ถ้าราคาลงมาไม่หลุดโซน 15.7 ในคลื่นใหญ่นะครับ มีโอกาสจะพลิกตัวกลับขึ้นไปได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นคลื่นใหญ่ของเขา ใครมีนะครับ แล้วทำใจ cut ได้คุณควร cut ออกมาก่อนนะ แล้วก็มารอนะครับ รอวางแผนการเล่นเวลามี price action ในคลื่นใหญ่นะครับ ช่วงโซน 15.7 นะ และแนวต้านนะครับ ถ้าเขากลับตัวขึ้นไปเนี่ย ก็มองแนวต้านที่คลื่นใหญ่ไว้เลยโซน 19.7 ครับ ตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือเอเชียครับเอเชียเนี่ยก็ถือว่า peak มากๆนะผมก็ แปลกใจเหมือนกันว่าขึ้นมาได้ไงขนาดนี้นะครับก็สัญญาณการกลับตัวของเขามาตั้งแต่ช่วงโซน10 บาทนะขึ้นพักทะลุแล้วก็พักแล้วก็ทะลุหลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีการเสียทรงเลยก็ขึ้นพักทะลุมาตลอดนะครับ เนี่ย จนเกิด big white ตรงนี้นะครับออกจากกรอบแนวต้านที่เป็นคลื่นใหญ่ใน time frame month ด้วยนะครับถือว่าเป็น all time high ได้ตอนนี้ในคลื่นใหญ่เป็นขาขึ้นชัดเจนครับแต่ stop loss ในคลื่นใหญ่ อยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยฮะโซนที่เขากลับตัวล่าสุด stop loss ในคลื่นใหญ่คือ 9.60 ซึ่งคงไม่มีใครมา stop ตรงนี้หรอกใครที่ได้ของจากช่วงโซนด้านล่างไปนะครับแล้ว run profit ตาม EMA นะปัจจุบันนี้นะครับคุณอาจจะต้องได้ขายแล้วเพราะว่าแท่งแดงล่าสุดนะครับปิดต่ำกว่า EMA 15เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ย EMA 15 อยู่ที่ 21 บาทนะครับตอนนี้ราคาของเอเชียเนี่ยอยู่ที่ 20.9 แปลว่า แท่งแดงตรงนี้ปิดต่ำกว่า EMA 15 เรียบร้อยแล้วคือจุดที่ต้องขายทำกำไรออกมาหลังจากนั้นนะครับคุณก็มารอ จังหวะเล่นใหม่ของเขานะครับถ้าราคาลงมาเนี่ยแล้วมีการสร้างฐานใหม่ ค่อยวางแผนการเล่นใหม่นะครับถ้าชอบตัวนี้นะ แต่ใครที่ยังไม่อยากคัดอยากถือยาวๆนะครับก็ ผมมองว่าก็ถือได้นะเพราะว่าดูฝั่งของ Net Income เขาครับนะ <laughs> โตมากๆนะครับในปี 2020 และในคลื่นใหญ่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใครที่ไม่อยากจะขายเร็วนะครับก็สามารถเทรดตามคลื่นใหญ่ได้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์แนวโน้มนะครับทั้งหุ้นทั้ง10ตัวที่ เราได้เลือกมาในวันนี้นะครับเราเลือกจากผลโหวตนะใครที่ขอกันเข้ามาเยอะที่สุดนะครับเราก็จะมาตอบในรายการนี้ให้นะหลังจากนี้นะครับ วันศุกร์ก็จะเป็นรายการหุ้นเด่นปกติแล้วนะรายการโบนัสของ #MoneyHero เราก็จะ ยกยอดนะครับไปทำในวันหยุดครั้งถัดไปก็คือเดือนพฤษภาเลยนะแต่ว่ารายการ #MoneyHero นะครับที่เราทำให้ดูทุกวันอาทิตย์นะครับก็ยังจะลงปกตินะเพื่อนๆสามารถพิมพ์ชื่อหุ้นแล้วถามกันเข้ามาได้เลยครับเราก็จะคัดเลือกไปตอบในรายการ #MoneyHero ซึ่งเป็นรายการหลักลงในวันอาทิตย์ให้ดูเหมือนเดิมครับนะแล้วผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับคลิปของช่อง Money Hero เกือบทุกคลิปเลยนะผมไล่อ่านคอมเมนต์ดูนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับยังเสียสละเวลานะครับวันหยุดพักผ่อนของตัวเองนะครับมาศึกษาหาความรู้นะครับมาดูคลิปของ Money Hero นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะผมก็ไม่คิดว่านะครับวันหยุดเนี่ย <laughs> จะได้ยอดวิวมาถึงประมาณ 8,000 ถึง 10,000 วิวนะครับอย่างคลิปที่ลงไปล่าสุด ก็ได้ทะลุหมื่นไปละนะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ เอาครับก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์2เรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกเลยนะก็สำหรับคนที่อยากจะศึกษาหุ้นอย่างจริงจังอยากจะเรียนหุ้นกับพวกเรานะครับทีมงาน Money Hero เนี่ยซึ่งเป็นผมกับอาจารย์พืชนะครับเป็นคนสอนตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าเทรดมาราธอนรุ่นที่3นะครับตอนนี้ก็เปิดรับสมัครนะครับถึงวันที่16เมษายนนะครับตอนนี้ก็วันนี้ที่ลงคลิปก็เป็นวันที่15แล้วนะใครที่อยากจะเรียนรู้นะครับการเทรดแบบจริงจังนะครับอยากจะเทรดเป็น หาจังหวะเข้าซื้อ หาจังหวะขายเป็นนะครับ แล้วก็ดูหน้าเทรดของผมกับอาจารย์พืชนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ Line @MoneyHero นะครับ สมัครกันเข้ามาได้นะ เราจะปิดรับสมัครในวันที่ 16 เมษายนแล้วนะครับ ถ้าเกินนี้เราจะไม่รับสมัครแล้วนะ เพราะว่าเข้ามาเรียนทีหลังเนี่ยยังไงก็ตามเพื่อนไม่ทันแน่นอนครับ เราลงคลิปให้ดูทุกวันนะครับ แล้วก็การสอนของเราเนี่ยเป็นการสอนแบบไลฟ์ด้วยนะครับ ช่วงตลาดเปิดด้วยนะ ตลอดระยะเวลา 1 เดือนครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตรงนี้ครับ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับผ่านทาง YouTube นะเพื่อนๆสามารถมาที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ สมัครสมาชิกนะครับตรงนี้เลยนะและเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับทางช่อง Money Hero แล้วเพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านนะครับให้เพื่อนๆทุกสัปดาห์ครับเป็นหุ้นที่เป็นเทรนด์ขึ้นและอยู่ในช่วงพักตัวด้วยนะเราก็จะบอกจุด stop loss แล้วก็แนวต้านนะครับจุด target price นั่นเองนะให้เพื่อนๆได้เอาไปเลือกกันนะครับแล้วก็จะมีการไลฟ์สดนะครับตอบคำถามสำหรับสมาชิกนะครับเราจะมีการไลฟ์สัปดาห์ละ2ครั้งครั้งละ30นาทีนะครับให้เพื่อนๆได้เข้ามาสอบถามนะครับว่าหุ้นตัวเองมีแนวโน้มเป็นอย่างไรควรถือต่อหรือว่าควรขายดีนะครับนะ และอีกหนึ่งคลิปพิเศษนะครับจะเป็นคลิปการอัปเดต Set 50 in the Future ช่วงกลางสัปดาห์ครับซึ่งเราจะทำให้ดูทุกวันพุธนะครับใครสนใจอยากจะได้สิทธิพิเศษเหล่านี้นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกกับช่อง Money Hero ได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะเราก็มีคลิปให้ดูเหมือนเดิมครับวันละ 4-5 คลิปเลยนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าเรามีพนักงานเข้ามาใหม่นะไม่ว่าจะเป็นน้องหุ้นนะครับที่เป็น full time หรือว่าเป็นน้องไอซ์นะครับที่เป็น part time นะครับก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องข่าวนะยังไงก็ฝากน้อง2คนด้วยแล้วกันนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็มีคอมเมนต์กันเข้ามาถึง 116 รายการเลยนะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ สอบถามหุ้นกันเข้ามานะครับหลังจากนี้เราก็สอบถามหุ้นได้เป็นปกตินะครับถามกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะแล้วก็ทำให้ถูกกติกาด้วยนะครับกติกาของเราก็คือพิมพ์ชื่อหุ้นนะครับแบบนี้แล้วก็ตามด้วย #MoneyHero ครับใครถามมาแบบนี้นะครับเราก็จะเอาไปรวบรวมให้นะแล้วก็เอาไปตอบให้ในรายการ #MoneyHero ในวันอาทิตย์นั่นเองครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามารับชมรายการ #MoneyHero ที่เป็นโบนัสนะครับแล้วก็รายการอีกหลายๆรายการเลยในช่อง Money Hero ครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้เพื่อนๆเฮงๆนะครับร่ำรวยแล้วก็พอร์ตเป็นสีเขียวแม้ว่าตลาดจะแดงก็ตามนะครับ <laughs> เอาละครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ